หลังจากปลูกฝังความเป็นอมตะมาสิบปี คุณจะอยู่ยงคงกระพันเมื่อคุณลงจากภูเขา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบหกกฎสวรรค์และโลก ในเวลาเดียวกัน นิวเบนและย่าจินหัวก็เห็นหลินเฟิงมาถึงเช่นกัน ทั้งสองลังเลอยู่ครู่หนึ่งและซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลเพื่อดูอย่างลับๆอยากรู้ว่า หลินเฟิงวางแผนจะทำอะไร ความแข็งแกร่งของงูเหลือมยักษ์นั้นไม่อาจอย่างรู้ได้ แม้แต่หนานกงชินวาก็ถูกกินเข้าไป หลินเฟิงยังกล้าลงมือต่อสู้กับงูเหลือมยักษ์หรือไม่ หลินเฟิงมาช่วยฉันสิ หยินซีเยโวตะโกนเสียงดัง น้ำตาแห่งความสุขร่วงหล่นจากดวงตาของเธอ เคลื่อนไหว ฉันประทับใจมาก เมื่อทุกคนอยากจะมีขายาวและอยู่ห่างจากสัตว์ประหลาด เมื่อเธอสิ้นหวังที่สุด อย่างไรก็ตามหลินเฟิงเผชิญกับความยากลำบากและเดินไปหาเขา และต้องการช่วยตัวเอง ฉากที่เธอเข้ากับหลินเฟิงอดไม่ได้ที่จะปรากฏในใจของเธอและหัวใจของเธอก็รู้สึกอบอุ่น กลายเป็น หลินเฟิงเคยแซงทำเป็นไม่สนใจฉัน เขาแอบชอบฉันจริงๆนะ ไม่เช่นนั้นเขาจะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันทำไม แต่เร็วๆนี้หยินซีเยโวคิดถึงคำถามสำคัญอีกข้อหนึ่งในใจของเธอ สัตว์ประหลาดตัวนี้แข็งแกร่งมาก มันมีพลังการต่อสู้แบบปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้อยู่แล้ว หลินเฟิงจะไม่สามารถเอาชนะมันได้อย่างแน่นอน หลินเฟิงมาช่วยฉันสิ ตราบใดที่คุณช่วยฉันฉันจะทำทุกอย่างที่คุณขอให้ทำ หยินซีเยโวจงใจพูดคำที่ทำให้ผู้คนคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่เธอกำลังขอความช่วยเหลือ เธอก็จ้องมองการเคลื่อนไหวของหลินเฟิง ทันทีที่หลินเฟิงดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาด เธอก็จะใช้โอกาสนี้เพื่อหลบหนี ส่วนหลินเฟิงสามารถอยู่รอดได้หรือไม่เธอก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ เธอไม่เคยมีความสุขที่ได้เป็นผู้หญิงเลย และเธอก็ไม่อยากตายจริงๆ หลินเฟิงไม่สนใจที่จะจัดการกับผู้หญิงอย่างหยินซีเยโวด้วยซ้ำ เขามองดูงูเหลือมสีดำตรงหน้าด้วยสีหน้างุนงง งูหลามยักษ์สีดำตัวนี้จริงๆแล้วเหมือนกับเสือดาวเมฆดำที่พบในภูเขาที่วันดามาก่อน มันยังเคยเป็นสัตว์ประหลาดบนเวทีแกนทองคำด้วย และมองไปที่มุมที่ยกขึ้นเล็กน้อยบนหน้าผากของเขา บางทีในอีกไม่กี่ร้อยปีงูหลามยักษ์สีดำตัวนี้จะกลายเป็นมังกร แม้แต่วิญญาณแรกเกิดก็อาจไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ในตอนนั้น คุณรู้ไหมนี่คือยุคสิ้นสุดแห่งธรรมะพลังงานทางจิตวิญญาณหมดลงและเป็นเรื่องยากมากสำหรับสัตว์ประหลาดที่จะปลูกฝังน้ำอมฤตภายใน ไม่ต้องพูดถึงการกลายเป็นมังกร เป็นเพราะเหมืองหินวิญญาณหรือเปล่า งูยักษ์ตัวนี้เติบโตขึ้นมาในเหมืองหินวิญญาณ แล้วทำไมมันถึงได้รับการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ หลินเฟิงกำลังคิดอยู่ในใจ และเพียงแค่นั้น กูลู งูเหลือมสีดำกลืนหยินซีเยโวที่ร้องไห้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว หนี เมื่อเห็นสิ่งนี้คุณยายจินหัวและนิวเบนก็หน้าซีด และพวกเขาไม่กล้ามองอีกต่อไปพวกเขาก็รีบวิ่งลงจากภูเขาและหายตัวไปในป่าอันกว้างใหญ่ในพริบตา อาจารย์หลินนางฟ้าหยินถูกกินแล้ว หลิวเหนิงเห็นงูหลามสีดำกลืนหยินซีเยโว่เขาตกใจและรู้สึกสงสารเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน ผู้หญิงสวยขนาดนี้ถูกกินแบบนี้ คงจะดีไม่น้อยหากฉันได้เป็นภรรยาของเขา เธอถูกกินเป็นเรื่องปกติเหรอสัตว์ประหลาดอยู่ข้างๆเธอยังกล้าร้องไห้และตะโกนในละครสาวปัญญาอ่อนแบบนี้มักจะเป็นตัวละครที่ตายไปในตอนแรก อัญญประกาศคู่ และสัตว์ประหลาดตัวนี้ทรงพลังมาก ในใจของเธอเธอต้องคิดว่าฉันไม่สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ จุดประสงค์ที่เธอร้องขอความช่วยเหลือก็เพียงเพื่อให้ฉันชะลอและให้โอกาสเธอหลบหนี เป็นเรื่องดีที่ผู้หญิงประเภทนี้ถูกสัตว์ประหลาดกินไปล่วงหน้า ไม่เช่นนั้นฉันจะยิงเธอตายในภายหลังอย่างแน่นอน หลินเฟิงหัวเราะเยาะ คือ อย่างนั้นเหรอ หลิวเหนิงดูสับสน หลิวเหนิงคุณสามารถหยิบของขึ้นและวางลงได้ แต่คุณก็ซื่อสัตย์เกินไป คำว่าเซ็กก็เหมือนมีดกรีดหัว ยิ่งผู้หญิงสวยยิ่งรู้จักเอาเปรียบผู้ชายมากขึ้น คุณต้องจำความจริงข้อนี้ไว้เสมอ ไม่เช่นนั้นคุณจะตายในวันหนึ่งโดยไม่รู้ตัว หลินเฟิงกล่าวอย่างจริงจัง หลิวเหนิงก็เงียบไปเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรไปชั่วขณะ ทุกคนบอกว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นจริงๆเขารู้สึกว่าเขาฉลาดมากแต่ทุกคนก็เข้าใจผิด ฮิสอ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  และในขณะนี้ ทันใดนั้นงูหลามสีดำยักษ์ก็เงยหน้าขึ้นครึ่งหนึ่ง โดยสูงประมาณห้าหรือหกชั้นมันจ้องไปที่หลินเฟิงอย่างเย็นชาด้วยดวงตาที่ราวกับโคมไฟเลือด และส่งเสียงงูที่เจาะเข้ามา เห็นฉากนี้แล้ว หลิวเหนิงหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว ต้องบอกเลยว่าพอมีงูตัวใหญ่ขนาดนี้ลุกขึ้นมาก็รู้สึกกดดันจนคนหยุดหายใจ อาจารย์หลินช่วยด้วย หลิวเหนิงรู้สึกหวาดกลัวมากจนเขาซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง หลินเฟิง ฮึม การกินมดหลายสิบตัวจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวคุณได้ใช่ไหม หลินเฟิงตะคอกอย่างเย็นชาและยื่นมือขวาออกไป พระหัตถ์ขวาอันเพรียวบางของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นกลางอากาศ จนใหญ่โตราวกับภูเขา งูเหลือมยักษ์ สามสิบแปดเก้า เมตรดูเหมือนปลาล็อตตัวเล็กที่อยู่ตรงหน้ามือใหญ่ทันที โดยถูกมือใหญ่จับไว้อย่างง่ายดาย ฮิสอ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  งูหลามยักษ์สีดำต่อสู้อย่างรุนแรง โดยในตาสีแดงเลือดของมันบ่งบอกถึงความตื่นตระหนกของมนุษย์ ในความเป็นจริงในระดับนี้มันมีสติปัญญาไม่น้อยไปกว่ามนุษย์อยู่แล้ว ดังนั้นหลังจากที่เห็นมือใหญ่ของหลินเฟิงปรากฏขึ้นมันก็ร้องขอความเมตตาทันทีแต่หลินเฟิงจะยอมแพ้น้ำอมฤตที่เขาได้รับได้อย่างไร หลินเฟิงกำลังเตรียมที่จะฆ่างูหลามยักษ์สีดำเป็นครั้งแรกและได้รับน้ำอมฤตภายใน แต่ในขณะนี้จู่ๆเขาก็จำเทคนิคการดูดซับอสุจิจากเมื่อก่อนได้ จริงๆแล้วหลักการของวิธีการดูดซึมน้ำอสุจินั้นง่ายมาก หลินเฟิงรู้ทันที อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าวิธีการดูดซับน้ำอสุจิสามารถใช้ได้กับผู้ฝึกฝนที่มีพลังทางจิตวิญญาณอยู่ในร่างกายเท่านั้น ฉันสงสัยว่ามันสามารถใช้กับสัตว์ประหลาดได้หรือไม่ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ หลินเฟิงตัดสินใจลองดู เขาใช้เทคนิคดูดน้ำอสุจิกับงูหลามยักษ์ดำ ฉันเห็นงูหลามดำดิ้นรนอย่างดุเดือดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นร่างอันมหึมาของมันก็ค่อยๆพังทลายลงในเวลาเพียงสิบวินาที งูหลามยักษ์ก็กลายเป็นมัมมี่ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อากาศสีขาวจางๆพุ่งออกมาจากร่างของงูเหลือมและเข้าไปในจมูกของหลินเฟิง แน่นอนมันสามารถใช้กับสัตว์ประหลาดได้เช่นกัน แสงฉายแวววาวในดวงตาของหลินเฟิง หลังจากดูดซับวัตถุทางวิญญาณในงูหลามสีดำแล้ว เขาพบว่าความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พลังงานทางจิตวิญญาณในตันเถียน ของเขาเกือบจะเป็นของเหลวและหยวน หญิงตัวน้อยก็แข็งแกร่งขึ้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่ปรมาจารย์กุ้ยหมิงจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเท่าหยวนหญิงจากลูกศิษย์ช่างซ่อมบำรุงได้ในเวลาอันสั้น ด้วยความมหัศจรรย์ในการดูดซับอสุจิ แม้แต่หมูก็สามารถกลายเป็นหมูปีศาจได้ เทคนิคดูดน้ำอสุจินี่สุดยอดจริงๆไม่รู้ใครเป็นคนสร้าง หลินเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย การเดินทางไปปักกิ่งและหางโจวครั้งนี้เป็นสมบัติล้ำค่าจริงๆ หลังจากที่เขากลับมาเขาวางแผนที่จะสอนเทคนิคการดูดซับน้ำอสุจิให้กับอี้นัวและน้องสาวของเขาเพื่อให้เด็กผู้หญิงทั้งสองสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆในอนาคตเขาสามารถหาผู้ฝึกหัดสองสามคนเพื่อให้เด็กผู้หญิงสองคนดูดมันและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ความแข็งแกร่ง สำหรับเสี่ยวเหลียนเหลียนร่างกายของเธอยังไม่ชัดเจนดังนั้นเธอจึงไม่สามารถทำอะไรบุ่มบ่ามอได้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผู้คนในเผ่าแม่มด ข้าง หลิวเหนิงที่เห็นทุกอย่างก็ชาไปทั้งตัว เขามองดูหลินเฟิงด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัว คุณหลินเป็นปีศาจเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับมือใหญ่นั้น ทำไมงูหลามยักษ์ถึงกลายเป็นมัมมี่ เป็นไปได้ไหมว่ามิสเตอร์หลินดูดซับแก่นสารไปแล้ว จิตใจของหลิวเหนิงเต็มไปด้วยฉากสัตว์ประหลาดที่ดูดพลังงานของผู้คนนับไม่ถ้วน และร่างกายของเขาก็อ่อนแอลง มีอะไรผิดปกติกับคุณ หลินเฟิงมองไปที่หลิวเหนิงขมวดคิ้วและกล่าวว่า หลิน อาจารย์หลินอย่าดูดนะ ฉันจะไม่บอกความลับของคุณ หลิวเหนิงกล่าวอย่างกังวลใจ สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับ หลินเฟิงตบหัวหลิวเหนิง บางทีอาจเป็นเพราะเขาอารมณ์ดีเขาจึงไม่ค่อยอธิบายและพูดว่า ฉากที่ฉันปกคลุมท้องฟ้าด้วยมือเดียวจริงๆแล้วเป็นเทคนิคที่เรียกว่าฟาเทียนเซียงตี เทคนิคนี้สามารถทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นได้ตามต้องการ ท้องฟ้าก็เหมือนกับโลก หลิวเหนิงดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้และพูดด้วยความตกใจ นี่ไม่ใช่กลอุบายที่ซุนหงอคงใช้เพื่อการเติบโตให้ใหญ่ขึ้นในการเดินทางสู่ตะวันตกใช่ไหม คุณหลินคุณคือซุนหงอคงใช่ไหม ฮ่าฮ่า ข้าคือพ่อของเจ้า หลินเฟิงพูดบางอย่างอย่างเย็นชาจากนั้นสำรวจราชวงศ์โจวตะวันตกด้วยสติสัมปชัญญะ หาทิศทางหันหลังกลับและจากไป ในที่สุดเขาก็เข้าใจมัน หลิวเหนิงไม่เพียงแต่เป็นคนซื่อสัตย์แต่ยังเป็นคนใจร้ายอีกด้วย ไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบายอะไรกับคนประเภทนี้ มีแต่จะทำให้คุณโกรธและเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย หลิวเหนิงมองไปที่การจากไปของหลินเฟิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งกัดฟันแล้วเดินตามเขาไปและพูดขณะที่เขาวิ่ง อาจารย์หลินพ่อของฉันเสียชีวิตเมื่อสามสิบปีก่อน หลินเฟิง เร็วๆนี้ ทั้งสองมาถึงถ้ำอันมืดมิด หลินเฟิงกวาดสติของเขาและพบว่าจูกัดโมเฉินอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำในขณะนี้ และเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ นอกจากพลังวิญญาณในถ้ำนี้บางมากและดูเหมือนว่าจะไม่มีเส้นเลือดวิญญาณซ่อนอยู่เลย เรื่องไร้สาระนี้ไม่ใช่เรื่องโกหก จริงๆแล้วที่นี่ไม่มีเส้นเลือดฝ่ายวิญญาณเลยเหรอ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ในที่สุดอารมณ์ที่มีความสุขของหลินเฟิงก็เปลี่ยนไปในทางไม่ดี อาจารย์หลินเรามาทำอะไรที่นี่ หลิวเหนิงถาม หลังจากที่เห็นว่าหลินเฟิงแข็งแกร่งแค่ไหน เขาคิดอย่างรอบคอบและตัดสินใจกอดต้นขาของมิสเตอร์หลินแน่น โดยเฉพาะธรรมสวรรค์ช้างและโลกที่สามารถใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นได้ตามต้องการ เขายังต้องการเรียนรู้มันด้วย จูกัดโมเฉินอยู่ที่นี่ หลินเฟิงพูดอย่างสบายๆจากนั้นจึงเดินไปที่ถ้ำ หลิวเหนิงติดตามอย่างใกล้ชิด ลึกเข้าไปในถ้ำ จูกัดโมเฉินกำลังยืนอยู่หน้ากำแพงหินในขณะนี้ หยิบปากกาและกระดาษแล้วคัดลอกอักษรรูนแปลกๆบนกำแพงหินอย่างรวดเร็ว ขณะที่รูนถูกเขียนลงบนกระดาษทีละอัน หน้าตาของเขาค่อยๆกลายเป็นบ้า ตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้าย ห้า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  ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ที่จะหัวเราะ แล้วพูดด้วยท่าทางเคียดแค้น อาจารย์อาจารย์ คุณคิดจริงๆเหรอว่าจะหยุดฉันได้ด้วยการทิ้งสัตว์ประหลาดไว้เพียงตัวเดียว คุณลำเอียงเกินไปจริงๆ คุณมอบเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณให้กับพี่ชายที่ไร้ประโยชน์ของคุณ และคุณไม่ได้สอนให้ฉันและคุณยังไล่ฉันออกจากโรงเรียนด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉันสาบานว่าจะทำให้คุณเสียใจ อัญญประกาศคู่ คุณจากไปแล้วและพี่ชายของฉันก็ถูกฉันฆ่า แม้แต่เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณก็ยังได้รับจากฉันด้วย เมื่อฉันเรียนรู้ศิลปะการอัญเชิญวิญญาณ ฉันจะกลับไปที่เผ่าแม่มดฉันจะทำให้ทุกคนในเชื้อสายของคุณชดใช้ราคาสำหรับพฤติกรรมโง่ๆของคุณ เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณ นี่ไม่ใช่เทคนิคในตำนานที่กลุ่มแม่มดใช้เพื่ออัญเชิญวิญญาณดินไม่ใช่หรือ และในขณะนี้ เสียงประหลาดใจดังเข้าหูของจูกัดโมเฉิน สีหน้าของจูกัดโมเฉินเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาก็หันกลับมามองทันทีเมื่อเขาพบว่าคนที่มาคือหลินเฟิงและหลิวเหนิงเขาก็โล่งใจ คุณค่อนข้างมีความรู้คุณรู้จักเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณจริงๆ จูกัดโมเฉินหยิบอักษรรูนที่คัดลอกมาไว้ในอ้อมแขนของเขาแล้วพูดอย่างเย็นชา คุณเจอพวกเขาได้ยังไง คนพวกนั้นอยู่ที่ไหน พวกมันถูกงูหลามดำกินไปแล้ว หลินเฟิงกล่าวเบาๆ สีหน้าของจูกัดโมเฉินเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็จ้องมองไปที่ทางเข้าถ้ำทันที หลังจากเห็นว่างูเหลือมยักษ์ไม่กลับมา เขาจึงถามต่อไป ดูเหมือนนะว่าคุณจะมีความสามารถจริงๆ และคุณสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของงูหลามยักษ์ได้จริงๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาสนใจคุณแล้ว หลีกทางให้ฉัน จูกัดโมเฉินพูดขณะที่เขาวิ่งออกจากถ้ำ เขาได้รับเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณ และเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป ไม่เช่นนั้นเมื่องูเหลือมยักษ์กลับมา เขาจะไม่เหมาะกับเขา งูเหลือมยักษ์ตัวนั้นคือสัตว์ประหลาดที่อาจารย์ของเขาได้ฝึกฝนมาเป็นการส่วนตัวในตอนนั้น หลังจากผ่านไปหลายปีความแข็งแกร่งของเขาก็ยิ่งใหญ่มากจนเขาสามารถถูกเจ้านายคนอื่นกลืนกินได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องกังวล หลินเฟิงดำเนินการเพื่อหยุดจูกัดโมเฉิน สารถึงแก่ความตาย จูกัดโมเฉินเยาะเย้ยและต่อยหลินเฟิงทันที หลินเฟิงตบมือของเขาอย่างไม่เป็นทางการ บูม จูกัดโมเฉินถูกเขากระแทกออกไปและกระแทกกำแพงอย่างแรง แต่จูกัดโมเฉินก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณ จูกัดโมเฉินดูประหลาดใจและไม่มั่นใจ ความแข็งแกร่งทางร่างกายดีมากดูเหมือนนะว่าคุณจะเป็นสมาชิกของเผ่าหอวูจริงๆ หลินเฟิงพูดช้าๆ ตามตำนานเผ่าแม่มดทั้งสิบสองกิ่งต่างบูชาเทพเจ้าปังกูผู้ยิ่งใหญ่ และเดินตามเส้นทางของปังกูในการพิสูจน์เต๋าด้วยความแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาไม่ได้ฝึกฝนจิตวิญญาณแต่เพียงขัดเกลาร่างกายเท่านั้น จูกัดโมเฉินผู้นี้สามารถทนต่อความแข็งแกร่งของเขาได้หนึ่งในหมื่น ดังนั้นเขาจึงมีร่างกายที่ดีอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอายุเกินร้อยปีอย่างชัดเจน แต่อายุกระดูกของเขาแค่ประมาณยี่สิบเท่านั้น ในเวลาเดียวกันหลินเฟิงนึกถึงในใจว่าเขาได้พบกับเมี่ยวอู่ซวงในภูเขาชิวันดา ผู้หญิงคนนี้เก่งเรื่องวูดูและมาจากเผ่าแม่มดด้วย ฉันสงสัยว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับจูกัดโมเฉินหรือไม่ คุณเป็นใครกันแน่ ดวงตาของจูกัดโมเฉินสั่นไหวและเขาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ มันไม่สำคัญว่าฉันเป็นใครฉันแค่อยากถามคุณว่าเส้นเลือดวิญญาณที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ที่ไหน หลินเฟิงถาม เส้นเลือดวิญญาณ จะมีเส้นเลือดวิญญาณในโลกนี้ได้อย่างไร มีเพียงคนโง่เช่นเจ้าเท่านั้นที่จะเชื่อ จูกัดโมเฉินเยาะเย้ย อนิจจา จริงๆแล้วการได้เห็นคุณใช้กลอุบายเพื่อหลอกลวงผู้คนมากมายให้กลายเป็นอาหารปืนใหญ่ของคุณ ฉันค่อนข้างชื่นชมคุณฉันคิดว่าคนคนนี้โหดเหี้ยมและสามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ น่าเสียดายถ้าคุณโกหกพวกเขาคุณจะโกหกฉันทำไม หลินเฟิงถอนหายใจ ทันทีที่คำพูดตกไป หลินเฟิงยื่นมือใหญ่ออกมาและตบจูกัดโมเฉินขึ้นไปในอากาศ จูกัดโมเฉินตะคอกอย่างเย็นชาและเขาไม่รู้ว่าเขาใช้เวทมนต์แบบไหน จู่ๆร่างที่เพรียวบางของเขาก็ขยายตัวและกลายเป็นชายที่มีกล้ามทรงพลังในช่วงเวลาสั้นๆ ตาย เขาต่อยหลินเฟิงอย่างแรงและโจมตีกลับ เขาเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ แต่เขาไม่เชื่อว่าหลินเฟิงรุ่นเยาว์สามารถเอาชนะเขาได้ แต่วินาทีต่อมา หมัดที่เหยียดออกของเขาถูกทำลายอย่างง่ายดายด้วยลมฝ่ามือของหลินเฟิง กล้ามเนื้อที่บวมดูเหมือนจะลีบและเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว และทั้งคนก็บินออกไปกระแทกพื้นอย่างแรง มีรอยแตกมากมายในร่างกายที่แข็งแกร่งของเขา และมีเลือดไหลออกมามากมาย อา จูกัดโมเฉินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและมองไปที่หลินเฟิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไว้ชีวิตของเขา ผู้อาวุโสไว้ชีวิตของเขา จูกัดโมเฉินพยายามดิ้นรนและคุกเข่าลงบนพื้นเพื่อขอความเมตตา แต่มืออีกข้างของเขาเต็มไปด้วยเลือด และเขาก็แอบเกาอะไรบางอย่างบนพื้น อาจารย์หลินดูสิว่าเขากำลังวาดอะไร หลิวเหนิงเฝ้าดูสนามรบด้วยกันเมื่อเขาเห็นฉากนี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและออกคำเตือนทันที ให้เขาวาดมัน หลินเฟิงกล่าวเบาๆ เขาสามารถบอกได้ทันทีว่าจูกัดโมเฉินควรวาดอักษรรูนของเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณ ซึ่งหมายความว่าเขากำลังอัญเชิญวิญญาณดิน สำหรับสิ่งมีชีวิตเช่นวิญญาณดิน หลินเฟิงค่อนข้างสนใจดังนั้นเขาจึงไม่หยุดเขา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดการมาถึงของหัวหน้าคนเก่าของตระกูลหวัง เมื่อจูกัดโมเฉินเห็นว่าหลินเฟิงไม่ได้หยุดเขา เขาก็ดีใจมากทันทีและเริ่มวาดภาพบนพื้นอย่างรวดเร็วและเปิดเผย ในเวลาเดียวกัน เขาประหม่าเล็กน้อย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพยายามทักทายวิญญาณดิน และเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร เป็นแบบนั้น ผ่านไปประมาณสิบวินาที จูกัดโมเฉินต่อยหน้าอกของเขาอย่างแรงคายเลือดออกมาเต็มปากและพ่นมันลงบนอักษรรูนที่ดึงออกมา วิญญาณแห่งโลกที่ยิ่งใหญ่ได้โปรดออกมา เสียงของจูกัดโมเฉินเต็มไปด้วยความหลงไหล ในทันที อักษรรูนบนพื้นเริ่มเรืองแสงอย่างสดใสและรุนแรง ราวกับว่าประตูสู่อีกโลกหนึ่งถูกเปิดออก และสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากแสงสว่าง สิ่งมีชีวิตนี้มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ สูงกว่าสองเมตร มีกล้ามเนื้อบวมลำตัวสีดำมีใบหน้าและเขี้ยวสีเขียวและมีลมหายใจคาวออกมาจากปากของมัน หัวของมันดูเหมือนยักษ์ในนรก นี่คือวิญญาณแห่งโลกเหรอ มันดูแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วอ่อนแอมาก หลินเฟิงขมวดคิ้ว เท่าที่เขารู้ เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณเป็นหนึ่งในเทคนิคลับสุดยอดของตระกูลแม่มด ชายชรายังกล่าวอีกในตอนต้นว่าในสมัยโบราณ เมื่อสิ่งมีชีวิตบางชนิดจากกลุ่มแม่มดใช้เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณเพื่ออัญเชิญวิญญาณดิน พวกมันจะทำให้เกิดภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ซึ่งแม้แต่เขาก็ยังกลัว นี่น่าจะเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งของผู้ร่าย จูกัดโมเฉินอ่อนแอเกินไปดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ววิญญาณดินที่ถูกอัญเชิญก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินเฟิงก็พูดไม่ออกและรู้สึกว่ามันเสียเวลา ในเวลาเดียวกัน เมื่อจูกัดโมเฉินเห็นวิญญาณดินต่อหน้าเขา เขาก็สั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น แข็งแกร่งมาก มันแรงเกินไปจริงๆ ในฐานะนักมายากลเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาลที่มีอยู่ในจิตวิญญาณแห่งโลก และวิญญาณดินนี้ดูดุร้ายแต่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยสิ้นเชิง ตราบใดที่หัวใจของเขาเคลื่อนไหว วิญญาณดินจะเชื่อฟังคำสั่งของเขาและโจมตีใครก็ตาม หลิวเหนิงดูซีดเซียวและขาของเขาก็อ่อนแอเมื่อเห็นฉากนี้ บทกวีเรียบง่ายนี้อยู่นอกเหนือขอบเขตการรับรู้ของเขา คุณกำลังอยู่ในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้หรือไม่ หลังจากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาหลายทศวรรษ คุณบอกฉันว่านี่คือโลกแห่งความเป็นอมตะจริงๆเหรอ หลินเฟิงคุณเสียใจไหมตอนนี้ คุณให้ฉันอัญเชิญวิญญาณแห่งโลกอย่างไร้ประโยชน์ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องตายแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมีภูมิหลังอย่างไร คุณจะต้องตายอย่างแน่นอน จูกัดโมเฉินดูตื่นเต้นและมองไปที่หลินเฟิงด้วยความดูถูก ด้วยวิญญาณดินที่ทรงพลังเช่นนี้ เขาจะไม่กลัวแม้ว่างูหลามยักษ์สีดำจะกลับมาใช่ไหม ฉันเสียใจด้วย ฉันคิดว่าคุณสามารถอัญเชิญวิญญาณดินที่จะทำให้ฉันใช้ดาบได้ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอ่อนแอขนาดนี้ หลินเฟิงกล่าว ยังคุยโม้อยู่ วิญญาณแห่งโลกฆ่าเขาซะ จูกัดโมเฉินคำรามด้วยความโกรธ วิญญาณดินซึ่งยังคงเชื่องช้าเล็กน้อยในตอนแรก จู่ๆก็เริ่มเคลื่อนไหวและต่อย หลินเฟิงด้วยหมัดที่เต็มไปด้วยพลัง หลินเฟิงขี้เกียจเกินกว่าจะเสียเวลาและตบวิญญาณดินนาทีละคน บูม ร่างของวิญญาณดินทรุดตัวลงทันทีและกลายเป็นหมอกสีดำและหายไปในถ้ำ ผลก็คือจูกัดโมเฉินผู้ควบคุมวิญญาณแห่งโลกพ่นเลือดออกมาเต็มปากและล้มลงกับพื้น หมอกดำ หลินเฟิงขมวดคิ้ว โดยไม่คาดคิดวิญญาณโลกนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่น่าแปลกใจเลยที่มันดูงี่เง่า คุณคุณ จูกัดโมเฉินมองดูหลินเฟิงราวกับว่าเขากำลังมองปีศาจ วิญญาณดินที่ทรงพลังเช่นนี้ถูกหลินเฟิงตบจนตาย มันจบแล้ว หลินเฟิงเคลื่อนย้ายไปยังจูกัดโมเฉินและใช้เทคนิคการค้นหาวิญญาณ ในไม่ช้าดวงตาของจูกัดโมเฉินก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและเขาก็นอนลงบนพื้นและเป็นลม น่าเสียดายที่เป็นการฝึกร่างกาย ไม่อย่างนั้นฉันก็ยังหายใจได้ หลินเฟิงส่ายหัวด้วยความเสียใจและสังหารจูกัดโมเฉินไปเลย ต่อมา เขาจัดการความทรงจำของจูกัดโมเฉิน ปรากฏว่าจูกัดโมเฉินผู้นี้เป็นเพียงลูกชายที่ถูกทอดทิ้งของตระกูล วู พ่อของเขามาจากชนเผ่าวูและแม่ของเขามาจากชนเผ่าฮันเนื่องจากเป็นเชื้อชาติผสมเขาจึงถูกชนเผ่าวูทอดทิ้งอย่างไร้ความปราณีเพราะเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ของเขา เมื่ออายุได้แปดขวบ แม่ของเขาเพราะเธอคือฮันทำให้สามีและลูกชายของเธอต้องทนทุกข์ทรมานและเสียชีวิตอย่างเศร้าหมอง พ่อของเขาทนไม่ได้กับความตกใจที่คนรักของเขาเสียชีวิตและเลือกที่จะตายเพื่อความรัก โชคดีที่ชายชราจากตระกูลวูรับเขาเป็นการส่วนตัวและสอนเทคนิคการขัดเกลาร่างกายของตระกูลวูให้เขา และชายชราคนนี้คือหนานหมิงปรมาจารย์ของจูกัดโมเฉิน จูกัดโมเฉินคิดแต่เรื่องการแก้แค้นและไม่ฟังคำสอนของอาจารย์ของเขา เขายังรู้สึกไม่พอใจเพราะอาจารย์ของเขาไม่ได้สอนเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณให้เขา ในท้ายที่สุดหลังจากที่อาจารย์เสียชีวิตเขาก็ฆ่าพี่ชายของเขาและเรียนรู้จากปากของเขาว่าอักษรรูนของเทคนิคการอัญเชิญวิญญาณทั้งหมดถูกจารึกไว้ในถ้ำนี้ คนจนต้องเกลียด หลินเฟิงไม่มีความเห็นนอกเห็นใจต่อจูกัดโมเฉินเลย คนเราเกลียดได้แต่ต้องไม่โดนเกลียด เห็นได้ชัดว่าพี่ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าและรู้เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขายังคงรู้สึกเสียใจกับน้องชายตัวน้อยของเขา น่าเสียดายที่น้องชายตัวน้อยคนนี้บ้าไปแล้ว ต่อมา หลินเฟิงมองไปที่เทคนิคการอัญเชิญวิญญาณอีกครั้ง เทคนิคนี้ดีจริงๆแต่ใช้ได้เฉพาะคนที่มีสายเลือดของเผ่าแม่มดเท่านั้น เขาเป็นเพียงคนไร้ประโยชน์ หลิน อาจารย์หลินทำไมไม่ดูดเขาให้เป็นมัมมี่ล่ะ ในเวลานี้หลิวเหนิงก้าวไปข้างหน้าและถามด้วยความระมัดระวัง ฉันจะดูดน้องสาวคุณ ทันทีที่หลินเฟิงเห็นรูปร่างหน้าตาของหลิวเหนิงเขาก็รู้สึกโกรธอย่างอธิบายไม่ได้ หลิวเหนิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า น้องสาวของฉันก็ตายไปเมื่อสามสิบปีก่อนด้วย หลินเฟิงเหลือบมองหลิวเหนิงด้วยความประหลาดใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ โดยคิดว่าหลิวเหนิงก็เป็นคนที่มีเรื่องราวเช่นกัน แต่เขาไม่ถามคำถามอีกต่อไปและเดินออกไปด้านนอกถ้ำ เร็วๆนี้ ทั้งสองกลับมาที่ตีนเขาผู่โถวอทีละคน และในขณะนี้ สถานที่ที่พวกเขาเคยมารวมตัวกันก่อนหน้านี้กลับเต็มไปด้วยผู้คนอีกครั้ง ชายชราสวมชุดสีดำผมขาวและใบหน้าเหมือนเด็กยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้วยสีหน้าเย็นชา และต่อหน้าชายชราชุดดำ นิวเบนและย่าจินหัวกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นสีหน้าของพวกเขาซีดเซียวดวงตาของพวกเขาแสดงความกลัวและใบหน้าของพวกเขาบวมพวกเขาได้รับการโจมตีมากมายตั้งแต่แรกเห็น ผู้เฒ่าหวังการตายของตระกูลหวังของคุณไม่เกี่ยวอะไรกับเราจริงๆ มันคือทั้งหมดที่หลินเฟิงทำ นิวเบนอธิบายบนพื้นผิวแต่ในใจเขาดุ หลินเฟิงเกือบตาย เขาไม่เคยคาดหวังว่าหลังจากหนีลงจากภูเขาได้ในที่สุด เขาจะได้พบกับหวังโหย่วจือหัวหน้าคนเก่าของตระกูลหวังและช่วยหลินเฟิงรับโทษใหญ่ขนาดนี้ แล้วตอนนี้หลินเฟิงอยู่ที่ไหน ถัดจากเขาผู้อาวุโสคนหนึ่งของตระกูลหวังพูดอย่างเย็นชา พูดตามตรงสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังปรากฏตัวบนภูเขา ยกเว้นคุณย่าจินหัวและฉันทุกคนควรจะตาย นิวเบนหัวเราะแห้งๆ บูม หวังโหย่วจือเตะวัวและส่งมันบินออกไปหลายเมตร เขาพูดอย่างเย็นชา หากไม่พบผู้กระทำผิดในวันนี้คุณทั้งสองจะถูกฝังพร้อมกับลูกชายของฉัน